ดูเรื่องเหตุเมื่อวานนี้หน่อยอาจารย์เมื่อวานใครได้ดูเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ยะลาเนี่ยเห็นก็ค่อนข้างตกใจนะเพราะว่าอุกอาจมาก
โอ้โห เราไม่เห็นสถานการณ์นี้มาสักพักหนึ่งนะ
พักใหญ่ๆ
มีมีอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คืออุกอาจเลย
อุกอาจหน้าแฟลตตำรวจ
นะครับไปหน้าแฟลต นะครับที่
อืม
สถานีตำรวจภูธร บาลังสตา
ใช่ครับเมื่อวานก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสิบกว่าคน
นะฮะ ครับ โอ้แล้วผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นมุสลิมด้วยนะ
ใช่ฮะ
ผมละงง
นะ
ว่าทำไปทำไมครับพี่ใช่ไหม
เออ
กับกับประชาชนของของตัวคุณเองที่มีความเชื่อตามหลักการทางศาสนา
ครับ อืม
ที่มันเหมือนคุณด้วยนะ
อืม
เออไอ้วิธีการแบบเนี้ยในในคนที่ศึกษาพวกอ่า terrorism อะไรต่างๆแล้วเนี่ยอาจารย์กฤติกรก็จะบอกว่า
ครับ
มันคือพวกนี้เขาจะมีความรู้สึกว่าอันนี้เสียหายเสียได้
อืม
แต่เพื่อให้มันไปบีบคั้น
ครับ
ให้มันกลับมานั่งพูดคุยเจรจาหรือว่าเป็นวิธีการกระตุก ความสนใจที่จะเรียกร้องมีข้อเรียกร้องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่มันสังเวยด้วยชีวิตคนนี้มันมัน
ไม่คุ้มนะ
มันไม่โอเคนะฮะ
อืมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าดูข้อมูลอาจารย์กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
อืม ครับผม
ดันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อ้าว
เออ
เออ
คือเป็นเป็นลูกจ้าง นะครับลูกจ้างอบต
ฮะ ครับ
คนหนึ่งและตอนนี้กำลังตามอีกคนหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นคนที่ใช้รถคันคนสุดท้าย
ครับผม
เออ
อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะ <laughs> แต่ว่า
อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่ว่าต้องมาสอบสวนหน่อย
แต่ว่าแต่ว่า แต่ด้วยความเคารพนะผมก็หลายปีแล้วผมเคยลงไปทำวิจัยในพื้นที่นะครับแล้วเราก็คุยกับฝ่ายความมั่นคง
ครับ
อ่าเราก็ถามว่าเนี่ยตำรวจทหารเนี่ยทำงานเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้านจิตวิทยาเยอะ
อืม
แบบมีแข่งกีฬากับชาวบ้านมีพยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมา
ครับ อืม
ผมก็ถามว่าได้ผลไหม มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลยบอกผมว่าก็ตอนเย็นเตะตะกร้อกันตอนเย็นก็มายิงกันนะ <laughs> คือคือมันมันมัน ยังไงล่ะเขา แปลว่ารัฐไทยเนี่ยยังไม่สามารถใช่ไหมครับที่จะ
อืม
หาช่องทางอ่ะในการที่จะให้คนเหล่านี้มาพูดคุยกับคุณได้ตรงๆว่าสิ่งที่เขาต้องการหรือความคับแค้นคับข้องใจของเขาที่เขา
อืม
มีอยู่เนี่ยอ่ามันคืออะไร
ครับ
และเราผมว่าไม่ยอมเอาทุกอย่างมาวางไว้บนโต๊ะเพื่อพูดคุยกันเช่น อยากจะแยกไหมผมว่าต้องกล้าพูดนะบางคนบอกทาบูเลยนะพอเราพูดแยกปั๊บเฮ้ยไม่ได้อย่างง้นอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม
อ้าวแต่มันมีคนต้องการไหมล่ะ
อืม
มีอยู่เท่าไหร่
อืม
คุณจะวัดยังไง
อืม
มันก็ต้องเอาเรื่องพวกนี้มาวางไว้บนโต๊ะ
ครับ
ใช่ไหมครับหรือต้องการปกครองตนเองมากขึ้น
ครับ
นะครับต้องการใช้กฎหมายอิสลามมากขึ้น
อืม
ในหลายๆพื้นที่ที่เคยตอนนั้นไปเก็บข้อมูลนี้หลายสิบปีนะฮะ
อืม
เขาให้ข้อมูลว่าเขาไม่แฮปปี้กับการที่มีคนนอกพื้นที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เขาเยอะ
เออ
และมันทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนนะมีมีอารมณ์แบบนี้ก็มี
อืม
ความรุนแรงที่รัฐไทยทำกับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
อืม
มันก็ฝังกันเป็นความแค้นอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีหลากหลายเหตุผลและผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐไทยไม่ขยับเขยื้อนที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะเจรจาต่อทุกอย่างต้องใช้เวลา
อืม อืม
แต่มันก็คือทุกคนต้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องเอาไพ่มาวาง
อืม
แล้วดูว่าทุกคนต้องการอะไรแล้วก็ทำการตัดสินใจ
อืม
เบสอยู่บนข้อมูลที่มีอยู่ผมคิดว่าอันนั้นน่ะมันถึงจะไปต่อได้นะ
ครับ
ไม่งั้นลำบากเลย
อืม
ผมแนะนำหลายท่านนะมองเรื่องนี้เป็นปัญหาเนี่ยลองเข้าไปดูวิธีการแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
เมื่อก่อนภาคเหนือของมาเลเซียเนี่ยมีสภาพเหมือนภาคใต้บ้านเรา
ครับ
ในยุคที่มหาเทเข้ามากลุ่มอำนาจใหม่ๆโอ้โหใช้กลไกของรัฐในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจสังคม
อืม อืม อืม
พูดง่ายคือดึงมาเป็นพวกเลย
อ๋อ
เอออันนี้ก็ work เหมือนกันต้องเข้าไปดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าเราเคยมีสูตรมีส่วนผสมที่ดี
อืม
ตอนที่มีสบต
อืม
ในช่วงที่มันเริ่มฟังก์ชันนะ
อืม
อ่ะแม้ว่าณตอนจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นละสถานการณ์มันน่าจะปกติจนทำให้เอาทหารออกเอาตำรวจเข้าอะไรต่างๆแล้วมันนำไปสู่ปัญหาเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าเอาโมเดลเหล่านี้มานั่งมานั่งคุยกันดีๆ
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเกรงมากเลยกลัวมากว่าทัศนคติของเราต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคใต้จะเหมือนกับความรุนแรงที่เราเห็นในตะวันออกกลาง
อืม อา
แบบเปิดดูทีวีเอาอีกแล้วเหรอเปลี่ยนช่อง
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันจะกลายเป็นเรื่องปกติที่เรามองข้ามและถือว่ามันเป็นปัญหาของคนที่ต้องไปเคลียร์กันเอาเอง
ครับ
แต่ว่าถ้ามันมีแรงหนุนจริงๆว่าเราอยากจะรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มีวิธีการมันมีทางออกอะไรได้บ้างและสังคมเข้าใจเรื่องนี้แบบโดยโดยมีเหตุมีผลพอพอพอกันเนี่ยน่าสนใจเนี่ยมันก็จะทำให้ผมคิดว่ามันจะคลี่คลายเยอะ
อืม
มันจะคลี่คลายลงไปได้เยอะเลยนะฮะ
ความ ความพยายามในการพูดคุยสันติสุขที่ทำอยู่
ยังยุคนี้ผมยังไม่เห็นกลับมานะยังไม่เห็นกลับมา
อืม
ยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาพลโทภราดรเอาเสแมวเข้ามาทำผมคิดว่ามีความคืบหน้า
อืมอืม ครับ
แต่ว่ายุคของพลเอกประยุทธ์ก็คือไอเดียคือว่าแค่เขาเรียกว่าอะไรอะสร้าง status quo ค่อยๆขยับในเรื่องพื้นที่ปลอดภัยไปเรื่อยๆนะช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ยุคนี้ยังไม่มีขยับ
อืม อืม อืม
อยากให้ขยับ
อืม
ท่านที่รับผิดชอบแน่นอนถ้าพี่อ้วนคงดูอยู่ในฐานะรองนายกมีท่านสุทิน
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
แม้กระทั่งนายกเองเนี่ยก็มีสมชอยู่ในมือ
อืม ๆ
อาจจะตั้งใครขึ้นไปเป็นหัวหอกนะครับในการที่จะไปขยับเรื่องนี้ให้มันกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เร็วที่สุด
อืม อืม
ก็ควรจะทำในความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า movement มันเล็กลงไปเยอะละ
ครับ
มันมันไม่ใช่แบบที่เราเห็นมันเสียชีวิตกันเยอะตลอดเวลาเนี่ยมันเริ่มเกิดเฉพาะแค่บางพื้นที่เป็นสปาดิกแบบนี้เนี่ย
อืม
แปลว่าเขาเรียกร้องความสนใจ
ครับ
เราควรที่จะต้องใช้โอกาสนี้กลับไปคุย เท่าที่ผมทราบนายกคุยกับอันวา
อืม
ท่านนายกอันวาแล้วว่าเราควรจะต้องประสานแล้วก็เอา ให้มาเลเซียเข้ามาเป็น facilitator อีกรอบนึงในการที่จะพูดคุยกันแต่จากฝั่งเนี้ยเรายังไม่เห็นว่าหัวคนไหนใคร
ครับ อืม
จะไปทำอะไรในกรอบแบบไหน
อืม
อย่างในยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเสแมวทำให้เราอย่างน้อยเห็นว่ามี บี อาร์ เอ็น เจ้าหนึ่งแหละยอมมาคุย
อืมอืม
มันมีแถลงการมันมีอะไรขึ้นมา มันมีข้อเสนอ at least
คราวนั้นสมัยเสแมวอยู่ ผมเคยตามเสแมวไปที่มาเลเซีย
ครับผม
ไปดูเรื่องของการเจรจาพูดคุยกับกระบวนการ บี อาร์ เอ็น ก็ ก็คือเวลาพูดคุยกันชื่นมื่นนะ
ครับผม
อืม เพราะว่ามีมาเลเซียเป็นตัวกลางในการเชื่อมคุย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ผมคิดว่าโอกาสแบบเนี้ยเราควรจะต้องเอาบรรยากาศแบบนั้นกลับเข้ามา
อืม
นะครับ ลดความสูญเสียแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะ
อืม
นะครับ เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรอีกนะครับ
ครับ อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของความคืบหน้าในการแก้ปัญหา ซึ่งตอนนี้นายกเองก็สั่งการให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แล้วก็ดูเรื่องของความปลอดภัยเพิ่ม
ครับ
นายกไปอีสาน พรุ่งนี้จะมีประชุมครม.สัญจรที่โคราช ดูเหมือนว่าอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ที่ลงไป จะติดตามทั้งเรื่องของสินค้าเกษตรยาเสพติด
อืม
น้ำท่วมน้ำแล้ง ซึ่งเป็น
เรื่องใหญ่เลยล่ะนะฮะ
เรื่องหลักเลยนะ แล้วก็เรื่อง เรื่องใหญ่ในพื้นที่โซนนั้น อาจารย์มองว่าชาวบ้าน happy มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ก็น่าจะ happy นะครับแต่สิ่งที่ท่านนายกทำคือท่านนายกต้องเอานโยบายไปคุยกับประชาชน
อืม อ่า
เจอประชาชนเอง แน่นอนนี่เป็นปัญหาใหญ่แต่ถ้า
อืม
solution ยังมาจากข้าราชการป้อนขึ้นมา และการสื่อสารมันออกไปสู่ประชาชนได้ไม่เต็มร้อยเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้มันขลุกขลัก
อืม
ผมอยากเห็นท่านนายกเนี่ย engage กับประชาชนมากขึ้น
ครับ
ซึ่งท่านเริ่มทำแล้วนะ คุยเรื่องหัวหอมบ้างราคาหอมต้องกิโลเท่านั้นเท่านี้
อืม อืม
คือเริ่มเห็นปัญหาที่มันไม่ใช่แค่ว่าแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรละ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องการดูแต่ละอย่างแต่ละที่
เจาะไปเลย
และเริ่มเห็นการผูกเงื่อนของปัญหา
อืม
ในพื้นที่ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆมาประกอบกัน
ครับ
นะฮะ ก็มีการชัดเจนเลย มีงบใช่ไหมฮะที่ลงไป
ครับ
สี่หมื่น กว่าล้านอ่ะมีการประชุมร่วมมือกับทางกรอเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันให้เม็ดเงินตัวนี้มันสามารถนำไปสู่แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตด้วย แปลว่าเริ่มใช้ยุทธศาสตร์ในการทำทียิงปืนนัดเดียวอะให้มันโดนนกหลายๆตัว
อืม อืม ครับ
เพื่อที่จะฟื้นไอ้สภาวะทางเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างซบเซากลับเข้ามาให้ได้นะครับ
อืม
แล้วเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของยาเสพติดท่านนายกก็ยังคงให้ความสำคัญอยู่
ครับ
นะครับ เรื่องของน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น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 เรื่องใหญ่ๆอะนะฮะแต่ว่าอยากให้ท่านนายกเนี่ยลงไปในรายละเอียด
ครับ อืม
กับประชาชนเนี่ยมากขึ้นกว่านี้ มีความเป็นกันเองกับประชาชนฟังก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่
ครับ
บางทีประชาชนเขาต้องการคนเขาเรียกว่ามา มารับรู้ทุกข์ร้อนน่ะ
อืม
ด้วยตัวเองอ่ะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ครับ ลงไปแต่ละที่เนี่ยดูเหมือนว่านายกจะให้ความสำคัญเรื่องน้ำมาก ทั้งน้ำท่วมน้ำแล้ง
ครับ
โดยเฉพาะอีสานเนี่ยนายกรอบนี้ไปก็มีข้อมูลว่าตอนนี้สั่งสทนช.ให้เร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง
ครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลยพี่เพราะมันคือต้นทุนของสินค้าเกษตรทั้งหมดและเป้าหมายของตัวนโยบายคือภายในสี่ปีที่เป็นรัฐบาลคือต้องการที่จะเพิ่มรายได้
ในหลายๆที่ ครับ
ให้ได้อย่างน้อย สามถึงสี่ เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นการเพิ่มรายได้ตรงนี้คุณก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องท่วมแล้งซึ่งมันทำให้เสียหายเยอะ
ครับ
ถูกไหมครับและในขณะเดียวกันการที่คุณสามารถลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องน้ำ
อืม
แปลว่าในระยะยาวเนี่ยไม่ต้องมาวิ่งไล่แก้ปัญหาเรื่องผลกระทบ
ครับ
ในด้านลบที่มันจะเกิดกับประชาชน
อืม
ไม่เงินรัฐในอนาคตจะน้อยลงเพราะลงทุนไปครั้งเดียวและได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล
อืม ครับ
ในขณะที่ประชาชนก็สามารถที่จะถ้ามีบริหารจัดการน้ำได้ดีเนี่ยก็สามารถเพาะปลูกได้หลายๆครั้ง
อืม
มีโอกาสที่จะมีรายได้ใช่ไหมครับเศรษฐกิจเติบโตเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแกให้ความสำคัญเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นหัวใจอ่ะของปัญหาในสินค้าเกษตรเนี่ยในเรื่องของการเพาะปลูกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้าทักก้าเข้ามาเพิ่มเติมใช่ไหมครับอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยพูดเรื่อง agricultural เขาเรียกว่าอะไรฮะ precision agriculture อยู่
ครับ
ก็คือการเอาเทคโนโลยีมาช่วยจับในเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งสมัยนี้มันสามารถที่จะผูกได้หมดเลยว่า
อืม
ฉันจะลงทุนปลูกอะไรและถ้ามันปลูกได้ผลผลิตออกมามีที่รับซื้อไหมและขายเท่าไหร่
อืม
มันสามารถประเมินได้มันมีมันมีแอปพลิเคชันมันมีเทคโนโลยีที่ให้ความช่วยเหลือเรื่องพวกนี้เยอะ
ครับ ครับ
อ่าเข้าใจว่ามีการพูดคุยกับอาจารย์โรสลินละก็คงที่แกทำงานคนไทยที่ทำงานอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยแกก็จะเอาระบบเหล่านั้นเนี่ยมาเริ่มปรับใช้
อืม
ผมคิดว่าตัวนี้มันจะไปเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและลองคิดดูพิเศษ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่มีรายได้อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย
ครับ
ถ้าไปเพิ่มให้เขาได้สองเท่า
อืม
แค่สองเท่าเนี่ยคุณภาพชีวิตโอ้โหมันเพิ่มขึ้นและลองนึกถึงเงินที่มันหมุนเม็ดเงินที่มันหมุนเวียน
ครับ
เพิ่มขึ้นเท่าตึงเท่าหนึ่งหรือสองเท่า
อืม
ในกลุ่มคนสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โหมันมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะเลย
เรื่องน้ำเนี่ยจริงๆผมขออนุญาตฝากท่านนายกไว้นิดหนึ่งแล้วกัน คือเวลาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยทุกคนจะพูดถึงสทนช.แต่เอาเข้าจริงนะอาจารย์ สทนช.เนี่ยเป็นแค่ผู้ประสานนะ
มันยังไม่มีอำนาจใช่ไหม
คืออำนาจมีตามพรบน้ำแต่ว่าโอกาสที่มันจะทบเช่นพอน้ำจะท่วมเนี่ยเราจะเห็นทะเลาะกันประจำพอน้ำจะท่วมเนี่ยทำไมไม่ปล่อยระบายทางนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
อ่า ได้ยินตลอด
คือกลายเป็นว่าสทนช.ไม่ได้ควบคุมหน่วยงานคนกำกับประตูน้ำนะ
อ่าฮะทำหน้าที่ในการ
<laughs> ทำทำ
ฟังก็ดูทะเลาะกันนะ
ใช่ทำได้แค่ประสานแต่สั่งไม่ได้
<laughs> ครับ โอ้โห
พอสั่งไม่ได้ทีนี้มันเกิดปัญหากับ
ไม่ได้นะ
ชาวบ้านด้วย
ประเทศที่ไหน
เออ
ที่ที่ผมเคยอาจจะเคยเล่าแล้วล่ะว่าประเทศที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำที่สุดคือเนเธอร์แลนด์
อืม
เนเธอร์แลนด์มี Water Board ซึ่งมีอำนาจสูงสุด
อืม
มีอำนาจสูงสุดไม่พอพิเศษมีเงินด้วย
อืม
เก็บภาษีโดยตรงเลย
อืม
จากประชาชนในการที่จะเอามาบริหารจัดการน้ำ
ครับ
เป็นระบบที่ เอาทุกฝ่ายแหละเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ประสานตัวเองมีหน้าที่ฟังความคิดเห็นแล้วทำการตัดสินใจ
อืม อืม
ผมคิดว่าสนทชอาจจะต้องเปลี่ยนบทบาท
ครับ
ตรงนี้
อืม
เพราะว่านี่มันเรื่องใหญ่นะพี่เสกมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจไม่โตไม่พอนะเรายังไม่เคยคิดค่าเสียโอกาสที่เกิดจากการที่ คุณเจอท่วมแล้งอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะพายุเข้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
เออ
ไอ้ท่วมแล้งแบบที่เราบริหารจัดการได้แล้วเราไม่ทำเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันสร้างความสูญเสียให้กับประชาชนมหาศาลและเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่มันก่อหนี้ด้วยพี่เสก
ครับคือ
ไอ้ที่เราเป็นกังวลกันมากเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะอย่างนี้แหละ
ก็เลยอยากจะฝากทางผู้บริหารไว้
นะต้องปรับไปปรับโครงสร้างมันนิดหนึ่ง
คือ เห็นเมื่อปี หกห้า เนี่ย อันนี้ชัดเลย ตอนน้ำท่วมภาคกลาง เมื่อปีหกห้า
อ่า
ที่น้ำท่วมลงฝั่งตะวันตก
ครับผม
คนก็ด่าสทนช อันนี้ไม่ได้เข้าข้างสทนชจ้ะแต่คนด่าสทนช
ครับ
เอ้ย ทำไมไม่ เอ่อ กักน้ำไว้ ทำไมไม่ปล่อยน้ำลงนี้ สทนช บอกก็ฉันไม่ได้เป็นคน
ควบคุมประตูน้ำ
ควบคุมอ่ะ ฉันมีหน้าที่ประสาน แต่ฉันประสานไปแล้ว ไอ้คนควบคุมมันไม่ทำอ่ะ
โอ้ เสียดายมากนะพี่เสกอย่างน้อยเรื่องหนึ่งซึ่งคสชแล้วแบบ
นะ อืม
ลุงป้อมลุงอะไรมีอำนาจเนี่ย
เออ
น่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้มันจบไปซะ
นะ
ใช่ไหม
จริงๆ ถ้าถ้าทำตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วนะเนี่ย
ก็จบเลย
อืม
นะผมนึกว่าแกมีอำนาจมากกว่านี้สิผมเห็นไปกันโหแห่กันไปเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs>
คิดว่าแกต้องมีอำนาจแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ก็ฝากกันไว้นะฮะ
เออ
สำหรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็เตือนไว้เลยนะฮะ สิบห้า วันหลังจากนี้ฝนจะเริ่มกลับมาหนัก แล้วก็ต้องเตรียมตัวแล้วอาจารย์
ใช่ใช่เมื่อคืนผมออกไป ทานข้าวกับครอบครัวฝนตกหนักมากน้ำท่วม
อืม อืม
ทานข้าวเสร็จสองทุ่มครึ่งใช้ระยะทางไม่ถึงเจ็ดกิโล
ครับ
ถึงบ้านนู่นน่ะสี่ทุ่มครึ่ง
อ่า
พอฝนตกปั๊บทุกอย่างมันหยุดแปนิคโอ้โหน่ากลัวมาก
หยุดหมด มีคนส่งซิกมาแล้ว หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ให้เตรียมตัว
นะฮะ
แล้วก็หลังจากปลายเดือนไปเตรียมใจได้เลย
นะเราจัดซูมเลยดีไหมพี่ จัดจากบ้านเลย
<laughs> ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ